เรามาในหมวดต่อไปนะครับ หมวดสัตว์สัตว์น้ำนะครับ อยู่ในโอเค คนแรก
ปลา
ปลาอะไร
ปลาทอง
นะ
ปลาทอง
พีทอยู่ข้างหลัง อะไร
ปลาปลาทอง
พีท
ปลาไม่รู้
ไม่รู้
ปลาลอย
ไม่ใช่
ปลาดีโม
อ่าถูกต้อง ปลานิโมปลาการ์ตูนอ่าคนต่อไป
ปลาโลมา
โอเค ถูกต้อง
คล้ายๆแมวน้ำ
คนต่อไป นี่
ปลากระเบน
อะไร
เรียเรียง่ายๆเนาะปลาเต่า
อ่าไม่ใช่ปลาเต่า
เต่า
เต่า เต่าก็บอก
อ่าไม่รู้
เต่าทะเล เต่าทะเลอันนี้
เต่าไม่รู้
อ่าคนนี้
เพนกวิน
ถูกต้อง
อ่าเอากระดูปลานี่
อ่า นี่
ปลาแอบปลาดาว
ถูกต้อง
ปลามาน้ำมันน้ำ
อ่า ถูกต้อง มาน้ำ
ถอยถอยถอย
มาน้ำคนต่อไป อะไร
ปลาปู
<laughs> อะไรนะ
ปู
อ่า ถูกต้อง นี่
กุ้ง
กุ้ง คนต่อไป
หอย
หอยอะไร
หอยทะเล
หอยอะไร มีมีอันนั้นด้วย
หอยหอยไม่หอยอะไร
อ่า คนต่อไป
หอยที่มีไข่มุก
อ่า หอยก็อะไร
หอยทะเล
หอยทะเลแต่ว่ามีมีไข่อะไร
หอยหอยไม่กับว่า
mang go
มี
หอยไข่มุกโอเค
ไข่มุก
ถูกต้อง
ปลาฉลาม
นี่ ปลาฉลาม คนต่อไป
เอาทางนี้
เอ่อ
โอ้โอ้อันนี้รู้อันนี้รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อันนี้ ไม่รู้ อันนี้
รู้รู้รู้
อะไรนะ
อ่า
รู้รู้แต่ด้านนู้นอะ
อะไร ดานุดานี่อะไร
เมกาโลดอนหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้
เมกาโลดอนไม่ใช่ นี่ไง
อืม
สัตว์น้ำ
สระน้ำ
อ่าในทะเล
ในทะเล
อ่า หนึ่ง สอง สาม ไม่ถูก นี่อะไร
ปลาดิม
ไม่ใช่
ปลาหมึก
หนึ่ง ไม่ใช่สอง
ปลาหอย ไปทาก
สาม ไม่ได้แล้ว อยู่ด้านหลัง นี่อะไร
เลย
ลองอะไรนะสีขาวปลาสีขาว
ปลาลอยน้ำแม่
แมงกะพรุน อ่า แมงกะพรุน คนต่อไป อะไรนี่
หมี
หมีอะไร
มีอย่างเดียว
หมีขาว
เอาอย่างเดียวอีก
นี่
ไม่รู้
อ่า คนต่อไป
เมื่อกี้เมื่อกี้
แมวอะไร
อันนี้แมวน้ำ
อ่าถูกต้องแมวน้ำ
ไม่สองแมวอ่ะแมว
นี่กุ้งอะไร
กุ้งบัสเตอร์
ไม่ใช่คนอื่น
รู้ รู้รู้รู้
ไอ้ไม่ได้ต้องคนอื่นคนนี้บอกก่อนแต่ละคน
กุ้งบัสเตอร์
กุ้งอะไรนะ
กุ้งบัสเตอร์
ยังไม่ถูกบอกบอกให้ถูกอ่า
กุ้งด็อกเตอร์ไม่ใช่
ไม่ใช่ คนต่อไป
กุ้ง
กุ้งอะไร
จะไม่ได้อ่ะก็แน่ไม่ได้อ่ะ
กุ้งอะไร
กุ้ง
หนึ่ง
สอง
สองสามคนต่อไป
กุ้ง lobster
อ่าถูกต้องกุ้ง lobster กุ้ง lobster อ่า ไม่มีละโอเค หมดในหมวดสัตว์น้ำนะครับเราไปต่อในหมวดอื่นต่อ
เครื่องต่อเครื่องต่อ เครื่องต่อ